สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางภายในและต่างประเทศเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวขันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลใหญ่เนาะพี่น้องสาวขันก็สิได้ไป ใส่บาตรหยาดน้ำอยู่วัดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาถาแม่อยู่เรือนเพิ่นเนาะพี่น้องมามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ของสิไปใส่บาตรทำบุญมื้อนี้ เครื่องสาวขันสิไปใส่บาตรหยาดน้ำเด้อพี่น้อง ก็สิมีกล้วยสุกแหน่ข้าวต้มขนมนี่แหละพี่น้อง ก็สิมีต้นแหน่เนาะ สาวขันเกียมไว้ไปใส่บาตรหยาดน้ำมื้อนี้ สบายดีพี่น้องมื้อนี้ไปทำบุญเด้อไปตักบาตรใส่บาตร นี่ก็แม่นแม่เด้อพี่น้องเอ้ยแม่ของสาวขันเพิ่นสิไปใส่บาตรมื้อนี้ ก็สิ ถือขนมข้าวต้มหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พู้นแหล้ววัดอยู่ในบ้านพู้นพี่น้อง วัดบ้านดอนตลาดของสาวขันเองเด้อพี่น้องเอ้ย ไปไป ตอนนี้สาวขันก็มาฮอดรถแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ไปนำเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกแหน่บางสองสามมื้อนี่มื้อคืนนี่ก็ตกน้อยหนึ่งพี่น้องทางก็อยากเปื้อนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยตามฮอดวัดก็ สี่ห้านาทีนี่แหละพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
แม่พ่อปู่นางบ่ไปบ่ พ่อปู่นางบ่ไปบ่
สองแสนกีบอาสา
พี่น้องเอ้ยตอนนี้สาวขันก็ได้มาฮอดวัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ธุรักษาเด้อ อาครอบครัวกันเด้อ
คนมาใส่บาตรหยาดน้ำมื้อนี้ก็หลายพี่น้อง
มันยืนมันยืน
นี่ก็แม่นลูกสาวกับแม่ของสาวขันเด้อ
และก็ตามมาด้วยทางสายสถานของพวกของทางคุณผู้ นางทองใส เนาะเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบอาสา
วัดนี้ก็เป็นวัดใหญ่วัดในบ้านดอนตลาดนี่ก็เป็นวัดสามีสาวขันเด้
ธุขอให้บุญขับสู่เด้อทางคุณเด้
อพี่น้องวัดบ้านของสาวขันเอง
อ
นี่ก็แม่นบุญห่อข้าวสลากเด้อพี่น้องสาวขันได้มาใส่บาตรหยาดน้ำอยู่นี่ก็ รู้สึกว่า ดีใจเนาะพี่น้อง
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สามันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัพพมังมุนิราชาสุนันตุสัพพโมคาทัง สัพเพกาเมจารุเปคริสิขาระตเตจันตาริเกวิมาเน ทีเประเตตคาเมตารุณกหาเนเกหังวัตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาจรทาทวิยคากันทกนาคาอนุโมทามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส หนึ่งแสนกีบเนาะเพื่อบอกเพื่อนบอกแค่ แล้วก็บอกส้มแมวอ่อนหาสิบพันกีบแมวโต้ เออแมวโต้โสดนี่แหละเนาะหนึ่งแสนกีบแมวแค่ เออ เบาหวานขึ้นมันจะไปสั่นเลย มันหิวอะไรกันเบาหวานขึ้นอ่ะเออ เออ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 ค่อยๆค่อยๆเด้อ ค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆ เออเออเออ
สาวขันกะสิได้เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสาวขันมาใส่บาตรหยาดน้ำแล้วแหละ สาวขันก็สิได้เมื่อ บ้านเมื่อเฮือนพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งมาชมสาวขันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ยูทูบ สาวขันเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจสาวขันในคลิปต่อๆไปเด้อ